ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ 8 มกราคม 2567 แนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อยงวดนี้วิ่งรูด 6 กับ 7 ฟัน 68 เจาะ 65 61 63 75 71 และ 73 ชุด 3 ตัว 6 0 7 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อยบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ